สวัสดีค่ะ มีโอกาสมาพบพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ พระคำนำชีวิต หลักธรรมเบื้องต้น วันนี้ก็จะเป็นตอนที่10ของบทเรียนชุดนี้ ที่ผ่านมาก็แบ่งปันไปแล้ว9ตอน ข้าพเจ้าก็เชื่อว่าพี่น้องหลายท่านที่รับฟังคงจะมีข้อคิด สำหรับชีวิตส่วนตัวนะคะพี่น้อง เพราะว่าบทเรียนนี้จุดประสงค์ก็คือว่า อยากจะเป็น ข้อคิดในการที่เราจะมาสำรวจดูชีวิตของเราว่าเมื่อเรา ได้เริ่มเชื่อพระเจ้าใหม่ๆบังเกิดใหม่หรืออะไร มาถึงปัจจุบันนี้ชีวิตเราเป็นยังไงกับพระเจ้านะคะพี่น้องเติบโตไปเรื่อยๆไหมหรือว่าชีวิตเราถอยห่างจากทางพระเจ้าเรามา เรียนรู้ด้วยกันนะคะวันนี้เราจะเข้าสู่ตอนที่10ในหัวข้อที่บอกว่าการสามัคคีธรรมการสามัคคีธรรมนะคะการสามัคคีธรรม อ้างอิงจากพระคัมภีร์อยู่ในฮีบรูบทที่10ข้อ25ฮีบรูบทที่10ข้อ25บอกว่า อย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้น แต่จงพูดหนุนใจกันและกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าท่านทั้งหลายก็รู้อยู่ว่า วันนั้นใกล้เข้ามาแล้วอีกครั้งหนึ่ง อย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้น แต่จงพูดหนุนใจกันและกันให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าท่านทั้งหลายก็รู้อยู่ว่า วันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว อันนี้เป็นพระคัมภีร์ที่อ้างอิง ใน บทเรียนตอนที่10การสามัคคีธรรม อะไรคือการสามัคคีธรรม การสามัคคีธรรมก็คือการ ร่วมสังสรรค์ กันและกัน ของธรรมิกชนของพระเจ้าในฝ่ายวิญญาณ เช่นว่า เรามาโบสถ์ในทุกๆวันอาทิตย์มานมัสการพระเจ้า ร่วมกันมานมัสการมาฟังเทศนาร่วมกันในทุกๆวันอาทิตย์ การเข้ากลุ่มอธิษฐาน ในคริสตจักร การเข้ากลุ่ม ใน การศึกษาพระคัมภีร์ หรือว่าพี่น้องอาจจะเข้ากลุ่มศึกษาพระคัมภีร์ในระหว่างอาทิตย์ ชุมชนกลุ่มพี่น้องอันนั้นก็ถือว่าเป็นการสามัคคีธรรมนะคะพี่น้อง แต่ว่าการสามัคคีธรรมเนี่ยโดยเฉพาะในประเด็นแรกก็คือการสามัคคีธรรมในฝ่ายวิญญาณที่มานมัสการพระเจ้าในทุกๆวันอาทิตย์นั้น เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเป็นคำสั่งของพระเจ้าสำหรับคริสเตียนทุกๆคน ที่จะมานมัสการพระเจ้าในวันสะบาโต เพราะพระเจ้าบอกว่าวันสะบาโตเป็นวันศักดิ์สิทธิ์และวันบริสุทธิ์ที่ตั้งไว้สำหรับเราทุกคนนะคะพี่น้อง เรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันวันนี้นะคะ มีอะไรที่เราจะศึกษาด้วยกัน ประการแรกบอกว่าอย่าขาดการประชุม อย่าขาด คำว่าอย่าเนี่ย ก็คือข้อห้าม ข้าพเจ้าเคยพูดกับพี่น้องหลายครั้งนะคะว่าเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เราเจอคำว่าจงนี่คือคำสั่ง ถ้าเรามาเจอคำว่าอย่าก็คือข้อห้าม คือไม่ควรเลย ไม่ควร อย่าขาดการประชุมก็คือไม่ควรที่จะขาดการประชุม ข้าพเจ้าก็จะมาเน้นวันนี้นะคะ เกี่ยวกับประเด็นแรกคือการมานมัสการ ไม่ควรที่จะขาดการมานมัสการพระเจ้า เหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้น บางคนนะคะที่ขาดอยู่นั้น ขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องเอาใจใส่ในเรื่องฝ่ายวิญญาณมาทุกอาทิตย์ มาทุกอาทิตย์ พยายามมาทุกอาทิตย์ เพื่อจะมาสามัคคีธรรมฝ่ายวิญญาณนมัสการพระเจ้าร่วมกับพี่น้องฟังพระวจนะศึกษาอะไรต่างๆด้วยกัน เหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้น มีบางคนอาจจะขาดในบางอาทิตย์ หรือขาดในบางครั้ง อาจจะไปธุระส่วนตัว อาจจะมีกิจจำเป็น อาจจะมีเรื่องราวของอะไรที่เกิดขึ้นจำเป็น คือความจำเป็นที่ไม่สามารถมาได้ หรือว่าอาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นไม่สามารถมาได้ หรือว่าอาจจะไปต่างเมืองต่างรัฐต่างอะไรก็ตาม แต่ว่าข้าพเจ้าก็เห็นคริสเตียนหลายคนเมื่อไปจะไปที่ไหนก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งคริสเตียนหลายคนนะคะ ไปไกลๆจากคริสตจักรที่ตัวเองอยู่ก็จะไปหาหรือแสวงหาสถานที่ที่จะนมัสการพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่ดีนะพี่น้อง แสดงว่าเราเอาใจใส่ในเรื่องฝ่ายวิญญาณในการสามัคคีธรรมกับพี่น้อง แต่ว่าคำว่าขาดการประชุมเหมือนบางคนที่ขาดอยู่นั้นก็คือเจตนาขาด เจตนาไม่มาเลย ไม่มาเลย อาจจะมีเหตุผล อาจจะบอกว่าเราติดงานไม่สามารถมาได้ หรือว่าเราอาจจะไม่อยากมา เราเบื่อหน่ายฝ่ายจิตวิญญาณ เราไม่อยากสามัคคีธรรมกับพี่น้อง เราไม่ชอบคนนั้น เราไม่ชอบคนนี้ หรือว่าเราไม่ชอบศิษยาภิบาลอะไรต่างๆ เป็นเหตุผลที่ไม่มาขาด คือเจตนาขาด อันนี้เองนะคะก็เป็นบทเรียนข้อคิดสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนว่า หลักธรรมเบื้องต้นในชีวิตคริสเตียนเรานั้นเป็นอย่างไรถึงเราจะเชื่อพระเจ้าถูกต้องเกิดใหม่ในพระเยซู หรือว่าเราอาจจะบัพติศมามาแล้วหรืออะไรก็ตามประเด็นแต่ว่าถ้าหากว่าพระคัมภีร์ข้อนี้ เรายังไม่สามารถที่จะเข้าถึงจุดนี้ได้คือการสามัคคีธรรมฝ่ายวิญญาณนี่นะครับพี่น้องแสดงว่าหลักธรรมเบื้องต้นของเรานั้นก็ขาด ไปจุดหนึ่ง ในการมาสามัคคีธรรม ในฝ่ายวิญญาณนะคะในการประชุมฝ่ายวิญญาณสามัคคีธรรมของธรรมิกชนนี่นะคะพระเจ้าสอนเรายังไงคะ แต่จงพูดหนุนใจกันและกัน ให้มากยิ่งขึ้น แต่จงคำว่าจงนี้คือ เป็นคำสั่งเลยนะคะพี่น้อง คำสั่งให้เรารู้ว่า เมื่อเรามาร่วม สามัคคีธรรมกันในฝ่ายวิญญาณนะครับ สิ่งที่เราจะพูดคือพูดหนุนใจ จงนะคะพูดหนุนใจกันให้มากขึ้น อะไรก็ได้คำพูดอะไรก็ได้กิจกรรมอะไรก็ได้ที่เราทำ แต่พระคัมภีร์คนนี้พูดบอกว่าพูดนะคะเราเข้ามาเพื่อจะเสริมสร้างจะทำหนุนน้ำใจต่างคนต่างก่อกันขึ้นเพื่อเราจะได้รับการเสริมกำลังเติบโตในฝ่ายวิญญาณ แต่หลายครั้งนะคะในกลุ่มสามัคคีธรรมที่เรามี ในกลุ่มต่างๆก็ดีกลุ่มเรียนพระคัมภีร์ตามบ้านก็ดีในที่ไหนก็ดีบางครั้ง หลีกเลี่ยงนะคะพี่น้องอย่าเอาคำพูดอะไรที่ไร้สาระมาพูดให้เกิดความขัดแย้งและไม่ได้เสริมสร้างจิตวิญญาณของกันและกันไม่ได้เสริมสร้างจิตวิญญาณของกันและกันบางครั้งก็ทำให้หลายคนเข้ามาร่วมนั้นก็จะเกิดความเบื่อหน่ายยังไงก็ตามนะคะเรายึดพระคัมภีร์คนนี้ว่าอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้น แต่จงพูดหนุนใจกันและกันให้มากยิ่งขึ้นเพราะอะไรครับพี่น้องเพราะท่านทั้งหลาย ก็รู้อยู่ว่า วันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว เพราะท่านทั้งหลายก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว วันอะไรครับพี่น้อง วันที่พระเยซู จะเสด็จมาครั้งที่สองใกล้เข้ามาแล้ว หลายคนรู้แต่หลายคนไม่รู้ เพราะท่านทั้งหลายก็รู้อยู่ว่าแต่บางครั้งท่านทั้งหลายก็ไม่รู้เลย คือคริสเตียนพี่น้องที่รักอย่าเชื่อพระเจ้าลอยๆอย่าเชื่อพระเจ้ายังไงก็ตามพี่น้องแต่ต้องเข้าใจว่าในการเป็นคริสเตียน มีความหมายลึกซึ้งตั้งแต่วินาทีแรกที่เราเชื่อพระเจ้าจนถึงวินาทีสุดท้าย เราต้องรู้ว่าชีวิตเราวันหนึ่งข้างหน้าเราไม่ได้อยู่ที่โลกนี้ถาวรนะพี่น้องเราจะต้องจากโลกนี้ไปแน่นอนแล้วก็บั้นปลายชีวิตเป็นอย่างไร ถ้าเราใส่ใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณเรามานมัสการพระเจ้าสามัคคีธรรมต่อเนื่อง พยายามสุดความสามารถ ที่จะให้เราติดสนิทกับพระเจ้าพี่น้องที่รัก วันนั้นที่พระเยซูจะเสด็จมา เราจะไม่ขาดผลกำไรเราจะอยู่กับพระองค์แน่นอนเพราะว่า พระเยซูใกล้จะเสด็จมาเหตุการณ์ต่างๆในโลกนี้ก็ หลายอย่างที่เราสามารถบอกได้ว่าพระเยซูใกล้จะเสด็จมาแล้ว แล้วพระเยซูอาจจะไม่เสด็จมาในช่วงเวลาของเรา แต่ว่าเราตายไปจากโลกนี้ จะมีชีวิตในโลกนี้ ก็เรามีชีวิตมีความแน่ใจ ถ้าเราตายจากโลกนี้เราก็มีความมั่นใจว่าเราจะได้อยู่กับพระเจ้า ค่ะพี่น้อง ขอให้พระวจนะพระเจ้าวันนี้เป็นพระวจนะพระเจ้าที่หนุนใจเรานะคะ หนุนใจเราอีกครั้งหนึ่งว่าอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้น แต่จงพูดหนุนใจกันและกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะท่านทั้งหลายก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว ค่ะพี่น้อง ข้าพเจ้าก็เชื่อว่าบทเรียนวันนี้จะเป็นบทเรียนที่หนุนใจเรานะคะ ให้เราได้เติบโตฝ่ายวิญญาณ สำรวจดูชีวิตของตัวเราเองนะคะ พี่น้องว่าเป็นอย่างไร ค่ะพี่น้อง เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งสำหรับบทเรียนวันนี้ที่ทำให้ข้าพระองค์ได้เข้าใจ ว่าการมีสามัคคีธรรมในฝ่ายวิญญาณกับพี่น้องนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญ ขอช่วยข้าพระองค์แต่ละคนที่จะเข้าใจหลักธรรมนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยในข้าพระองค์ ช่วยเหลือพี่น้องที่อาจจะมีสิ่งที่ขัดข้องฝ่ายวิญญาณหลายเรื่องที่ไม่สามารถมานมัสการ ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกๆคน ขอบคุณพระเจ้า ฝากบทเรียนไว้กับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง อธิษฐานทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ค่ะพี่น้องพบกันในตอนต่อไปนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ